จากที่ดูนะ ดูจากลักษณะของเหยื่อ คาดว่าน่าจะตาย และขอถามอะไรหน่อยนะ หัวอยู่ตรงไหน และดูจากรอยเลือดที่เป็นทางแบบนี้ คาดว่าคนฆ่าน่าจะยังไปไม่ไกล
สวัสดีครับ ผมเป็นคนดี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
คือผมว่า ผมว่าไม่ต้อง
เอาดิ
นี้มึงบ้าหรือไง นี้ดูยังไงมันก็เป็นคนฆ่านะเว้ย ก็เขายังไม่ได้ทำอะไรนี่ ไม่ได้ มันไม่ใช้ งั้นมาลองนี้ คุณเห็นมีดนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกอยากจะฆ่าพวกคุณสองคนมากครับ
เขาคงพูดเล่น
มึงเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง
เดี๋ยว
มา
สืบได้ไงวะ
เดี๋ยว
ไอหมออาคมที่กูต้องแกล้งเนียน เพราะมันมีปืน เดี๋ยวมันจะยิงเรา